สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทำความเข้าใจเรื่องเออเด็กเรียนรู้ช้ากันนะครับ ข้อมูลหลักๆเนี่ยเราอ้างอิงจากคู่มือสำหรับครูของสถาบันราชานุกูลเลย เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมา เพื่อให้เราเข้าใจเด็กกลุ่มนี้ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เอ่อรวมถึงแนวทางการช่วยเหลือที่เหมาะสมด้วย เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จริง ๆ ก็อยู่รอบตัวเรานี่แหละครับ ในโรงเรียนทั่วไปเลย แต่อาจจะต้องการความเข้าใจการสนับสนุนที่เอ่อแตกต่างออกไปนิดหน่อย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นเลยคำว่าเด็กเรียนรู้ช้าเนี่ยครับ ตามคู่มือแล้วหมายถึงใครยังไงบ้างครับ
ค่ะคำนี้ก็ใช้เรียกเด็กที่มีปัญหาเรื่องการเรียนนะคะเอ่อเนื่องมาจากระดับสติปัญญา หรือที่เราเรียกกันว่า ไอ คิว นะคะ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าบกพร่องทางสติปัญญานะคะ ในคู่มือเนี่ยเขาจะพูดถึง สอง กลุ่มหลักๆ ค่ะ กลุ่มแรกเขาเรียกว่าเด็กเรียนช้าหรือ slow learner พวกนี้ก็จะมี ไอ คิว ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเก้า ซึ่งเอ่ออันนี้รวมกลุ่มที่เรียกว่าต่ำกว่าเกณฑ์หรือ low average แล้วก็กลุ่มคาบเส้นหรือ borderline เข้าไปด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มที่ สอง คือเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาระดับน้อย หรือ mild intellectual disability ที่เรียกสั้นๆว่า mild I D นะคะ กลุ่มนี้จะมี ไอ คิว ต่ำลงมาอีกคือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเก้า ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
จุดที่น่าสนใจนะคะ คือทั้งสองกลุ่มเนี่ยมักจะพบได้ในโรงเรียนปกติทั่วไปเลยค่ะ
ครับ
อาจจะแค่เรียนช้ากว่าเพื่อนแบบเห็นได้ชัดหน่อย คือถ้าเด็กทั่วไปเรียนเรื่องหนึ่งอาจจะใช้เวลาเอ่อครั้งสองครั้งก็เข้าใจ แต่เด็กกลุ่ม slow learner อาจจะต้องใช้ สามถึงสี่ ครั้ง โดยบางทีก็มากกว่านั้น ส่วนกลุ่ม Mild I D นะคะ ก็อาจจะมีพัฒนาการโดยรวมช้ากว่าเพื่อนในวัยเดียวกันประมาณสัก สองถึงสี่ ปีเลยทีเดียว
โอ้ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเนื่องจากเขายังพอช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันได้บ้างนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยคุณครูหรือว่าผู้ปกครอง อาจจะยังไม่ทันสังเกตเห็นปัญหาชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ
อืม ครับ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่เรื่อง ไอ คิว สินะครับ แต่เป็นเรื่องจังหวะการเรียนรู้ที่ต่างกันชัดเจนเลย แล้วลักษณะอื่นๆล่ะครับ ที่พอจะสังเกตเห็นได้ในห้องเรียน หรืออาจจะที่บ้านมีอะไรอีกบ้างครับ
ค่ะ หลักๆก็จะเห็นเรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะ ที่จะช้ากว่าเพื่อน โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นนามธรรมนะคะ หรือว่ามีความซับซ้อนหน่อย อันนี้จะเข้าใจยาก
ครับ
จะช้ากว่านิดนึง สมาธิอาจจะสั้น วอกแวกง่าย ความจำระยะสั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ คือเรื่องที่เพิ่งเรียนไปอาจจะลืมเร็ว
อือหือ
แต่ว่านะคะ เรื่องที่เป็นรูปธรรม หรือเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันใกล้ตัว หรือเป็นเรื่องที่เขาชอบมากๆ สนใจมากๆ อันนี้อาจจะจำได้ดี ใกล้เคียงเด็กปกติเลยค่ะ
อ๋อ
ครับครับ
นอกจากนี้บางคนนะคะ ก็อาจจะมีพัฒนาการด้านร่างกายช้ากว่าเกณฑ์นิดหน่อย หรือดูมีพฤติกรรมเอ่อเด็กกว่าวัย หรือบางทีก็เรื่องการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก มัดใหญ่ การประสานงานกัน อาจจะไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าเพื่อนๆค่ะ
อ่าพอฟังแบบนี้แล้วชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับว่ามันไม่ใช่เรื่องความขี้เกียจหรือไม่ตั้งใจเรียน แต่มันเป็นลักษณะการทำงานของสมอง การรับรู้ที่ต่างออกไปจริง ๆ และทีนี้อะไรเป็นสาเหตุได้บ้างครับ ที่ทำให้เด็กมีภาวะเรียนรู้ช้าแบบนี้
โอ้โห สาเหตุมีหลากหลายมากเลยค่ะ อาจจะมาจากปัจจัยเดียวหรือหลาย ๆ อย่างร่วมกันก็ได้นะคะ อย่างปัจจัยทางร่างกายที่อาจจะกระทบกระเทือนสมองโดยตรง เช่นเอ่อการชัก การติดเชื้อบางอย่าง หรือผลกระทบตั้งแต่ตอนอยู่ในครรภ์หรือมีปัญหาตอนคลอด ขาดออกซิเจน อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
หรืออาจจะเป็นปัญหาสายตาการได้ยิน ที่บางทีอาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไข หรือแม้แต่เรื่องภาวะโภชนาการ อย่างเช่น โลหิตจาง ขาดไอโอดีน หรือภาวะทุพโภชนาการอื่น ๆ ก็ส่งผลได้ค่ะ
อืม
แต่มีอีกปัจจัยหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ คือเรื่องการเลี้ยงดูแล้วก็สภาพแวดล้อมค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็สำคัญเลยครับ
สำคัญมากค่ะ การที่เด็กไม่ได้รับการกระตุ้นพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย หรืออาจจะถูกเอ่อปล่อยปละละเลย ขาดปฏิสัมพันธ์ที่ดีมีคุณภาพ ก็ส่งผลต่อการพัฒนาสมองแล้วก็ศักยภาพการเรียนรู้ได้เหมือนกันค่ะ
แสดงว่ามันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องจริง ๆ นะครับเนี่ย ทีนี้พอเราเข้าใจลักษณะ เข้าใจสาเหตุคร่าวๆแล้ว ถ้าเราจะช่วยเด็กๆ กลุ่มนี้ในชั้นเรียนล่ะครับ มีแนวทางหรือว่าเทคนิคอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างครับ
แล้วก็ต้องพยายามย่อยเนื้อหาที่มันยากๆ หรือซับซ้อนให้เป็นขั้นตอนง่าย ๆ เล็ก ๆ นะคะ ใช้ภาพเข้ามาช่วยใช้สื่อการสอนที่จับต้องได้ แล้วก็ที่สำคัญคือการให้กำลังใจ การกระตุ้นอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ครับ ในคู่มือมีประเด็นหนึ่งที่ผมอ่านแล้วเออน่าสนใจมาก คือเขาเน้นเรื่องการสร้างความรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าให้กับเด็กกลุ่มนี้ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญเป็นพิเศษเลยครับ
โอ้อันนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนๆที่เรียนเร็วกว่า หรือทำอะไรได้คล่องกว่าใช่ไหมคะ
ครับ ใช่เลย
เขาก็จะรู้สึกด้อย รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งหรือเจอความล้มเหลวบ่อยๆ นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราช่วยให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็ทำได้นะ ฉันมีคุณค่านะ ได้รับการยอมรับจากครูจากเพื่อน มันเป็นเหมือนพลังใจที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ที่จะผลักดันให้เขาอยากเรียนรู้อยากพยายามต่อไป
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
ค่ะ ทีนี้เทคนิคในห้องเรียนที่ช่วยได้ ก็อย่างเช่น การตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ที่มันชัดเจน แล้วก็ไม่ยากเกินความสามารถของเขานะคะ การใช้คำถามนำก่อนเริ่มเรียน เพื่อช่วยให้จับประเด็นได้ง่ายขึ้น หรือการสรุปเนื้อหาสำคัญสำคัญให้เห็นเป็นภาพ อย่างเช่น การใช้แผนผังความคิด หรือ mind map นะคะ อันนี้ช่วยจัดระเบียบข้อมูลได้ดีมากเลย
อ๋อ เหมือนที่เขายกตัวอย่างเรื่องกระต่ายกับเต่าในคู่มือใช่ไหมครับ ที่ใช้ Mind Map สรุป
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ มันช่วยให้เห็นภาพรวม ความเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้นนะคะ การสอนทักษะการเรียนรู้หรือ study skills อย่างเช่น การช่วยจัดตารางเวลา การขีดเส้นใต้ใจความสำคัญ หรือพวกทักษะการจัดการงาน หรือ organizational skills อย่างการฝึกทำงานตามลำดับขั้นตอน การแบ่งงานใหญ่ ๆ ออกเป็นส่วนย่อยๆ พวกนี้ก็จำเป็นมากๆค่ะ
ครับผม
แล้วก็เวลาที่เขาทำได้สำเร็จนะคะ แม้จะเป็นแค่ขั้นตอนเล็กๆ ส่วนย่อยๆ ของงาน ก็ต้องให้คำชมหรือให้รางวัลทันทีค่ะ เพื่อเป็นแรงเสริมที่ดี
ครับ แล้วเรื่องการเข้าสังคมกับเพื่อนๆล่ะครับ เด็กกลุ่มนี้มักจะมีปัญหาตรงนี้ด้วยไหมครับ
ก็อาจจะมีบ้างค่ะ เพราะบางทีพัฒนาการทางสังคมอาจจะช้ากว่าเพื่อน หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร การทำความเข้าใจกฎกติกาทางสังคมบ้างนะคะ
อืม
การจัดกิจกรรมกลุ่มเล็ก ๆ หรือการใช้ระบบเพื่อนช่วยเพื่อนที่เรียกว่า Buddy System ให้เพื่อนที่เข้าใจคอยช่วยเหลือดูแลกัน ก็เป็นวิธีที่ดีมากๆค่ะ ที่จะช่วยพัฒนาทักษะทางสังคมให้เขาได้
เข้าใจครับ สุดท้ายนี้อยากให้ช่วยฉายภาพเรื่องการจัดการชั้นเรียนสักนิดหนึ่งครับ ว่าปัจจุบันมีรูปแบบไหนบ้างครับสำหรับเด็กกลุ่มนี้
ค่ะ ปัจจุบันก็มีทั้งการให้เรียนในชั้นเรียนปกติทั่วไปนะคะ ซึ่งเอ่ออาจจะมีคุณครูการศึกษาพิเศษเข้ามาช่วยเสริม หรือมีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือที่เราเรียกว่า ไอ อี พี Individualized Education Program นะคะ
ไอ เอ พี
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นแผนที่ออกแบบการเรียนการสอนเป้าหมายต่างๆ ให้เหมาะกับความต้องการของเด็กแต่ละคนโดยเฉพาะเลย กับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือชั้นเรียนพิเศษสำหรับเด็กกลุ่มนี้โดยตรงเลยค่ะ
ครับ แล้วแบบไหนดีกว่ากันครับ
เอ่อแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะคะ ชั้นเรียนปกติเนี่ยเด็กก็จะได้เรียนรู้ทักษะสังคมจากเพื่อนๆที่หลากหลาย แต่คุณครูประจำชั้นคนเดียวอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงเท่าที่ควร ส่วนชั้นเรียนพิเศษ คุณครูจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากกว่า ดูแลได้ใกล้ชิดกว่า แต่เด็กก็อาจจะขาดโอกาสในการมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กปกติทั่วๆไป ซึ่งแนวโน้มปัจจุบันนะคะ ก็พยายามส่งเสริมให้เด็กกลุ่ม Mild ไอ ดี เนี่ยได้เรียนร่วมในชั้นเรียนปกติมากขึ้น โดยต้องมีระบบสนับสนุนที่ดีเพียงพอควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ครับผม สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการทำความเข้าใจว่าเด็กเรียนรู้ช้าเนี่ยเขามีความแตกต่างในการเรียนรู้นะ แต่พวกเขาก็มีศักยภาพที่จะพัฒนาได้เต็มที่เลย ถ้าหากว่าได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง ได้รับความเข้าใจ และก็แนวทางการช่วยเหลือที่มันใช่จริง ๆ และปรับให้เข้ากับแต่ละคน ทั้งจากคุณครู ผู้ปกครอง และก็ทุกคนในโรงเรียนเลยนะครับ
ใจแล้วก็ปรับตัวเข้าหาผู้เรียนที่มีจังหวะ มีความต้องการที่หลากหลายเนี่ย มันไม่ใช่แค่เป็นประโยชน์กับเด็กเรียนรู้ช้าเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการสร้างห้องเรียนสร้างสังคมที่เปิดกว้าง ที่ยอมรับในความแตกต่างหลากหลาย ซึ่งอันเนี้ยเป็นทักษะที่จำเป็นมากๆสำหรับทุกคนในยุคปัจจุบันเลยค่ะ
ครับผม โอ้โห วันนี้ได้ข้อมูลเชิงลึกที่ช่วยให้เราเข้าใจเด็กๆ กลุ่มนี้มากขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณผู้ฟังก็ลองนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้ หรือลองขบคิดกันต่อได้นะครับว่าทั้งหมดนี้มันเปลี่ยนมุมมองเรื่องการเรียนรู้ในแบบของเราไปอย่างไรบ้าง